อ่ะสวัสดีครับพี่น้องพ้องฝูงต่างบริการสุขสันต์วันนี้แอดแมวกับเรื่องของน้ำหนักนะฮะ เอาละทีนี้มาอธิบายเรื่องของระบบน้ำหนักภายในเกมนะครับ ในเกมนี้ Once Human มีระบบน้ำหนักด้วยนะ เออสำหรับใครที่อ้วนนะฮะอ้วนโอเคป่ะ น้ำหนักมากกว่า แปดสิบห้า กิโลกรัม ข้อดีคือคุณจะแบกสัมภาระได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะอืม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ damage ระยะประชิดนะ อืม damage ระยะประชิดแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คุณจะตีระยะประชิดช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสียของคนอ้วนก็คือจะกลิ้งช้ามากครับ ช้าลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีอย่างหนึ่งของคนอ้วนก็คืออ่า stability นี่รู้สึกว่าความเสถียรนะ ปืนนิ่งหรือไม่นิ่งอะไรเงี้ยเนาะใช่ป่ะ stability นะครับ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือหรือมันคืออะไรวะ stability แปลว่าอะไรวะ ความนิ่งของปืนป่ะ หรือยังไง แบบควบคุมแรงถีบปืนป่ะ เออ ก็คือเราสามารถคุมปืนได้ดีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือข้อดีของคนอ้วน ต่อไปครับข้อดีของหุ่นกลางๆนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า กิโลนะฮะ ข้อดีของเขาคือเขาแบกน้ำหนักได้ เก้าสิบ กิโลกรัมครับ ลดลงมาจากคนอ้วนนิดนึงนะ แล้วก็ torso damage torso damage นี่ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อึดขึ้นอ่ะ ตัวละครอึดขึ้นอ่ะ torso เออ damage ลำตัวคือแบบโดน damage ลำตัวแบบเบาลงเนาะ แล้วก็ stamina จะรีไวขึ้น อืมฟื้นฟู stamina ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดคนผอมล่ะ คนผอมแบกสัมภาระได้แค่ แปดสิบ กิโลนะครับ damage ระยะประชิดตีไวขึ้นครับ แต่ว่า damage ระยะประชิดเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ max stamina เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ครับ ถามว่าคุณอยากจะเป็นคนผอม คนอ้วน หรือกลางๆ คุณชอบแบบไหนคุณเลือกได้นะครับ โอเคป่ะ ถ้าเกิดชื่นชอบถูกใจคลิปคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Once Human Unofficial ด้วยนะครับ ผมจะเอาข้อมูลลงในกลุ่มนี้ตลอดนะ